สวัสดีค่ะทุกคน พามาชมทุเรียนปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ยาก็บ่ได้ฉีด ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ หดแต่น้ำ เนี่ย ปีที่ 5 เนี่ย ขึ้นแบบธรรมชาติ บ่ได้แต่งกิ่งหยังเลย นี่ ไม่ได้เคยพ่นยาเลย ไม่ได้บำรุง ปลูกแบบธรรมชาติเลย ปุ๋ยก็ใส่ตั้งแต่น้อยๆ พุ้น ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ยาก็บ่ได้ฉีด ปลูกแบบธรรมชาติล้วนๆ แต่งกิ่งก็ไม่ได้แต่งเหมือนเขา ถ้าเบิ่งว่าจะเป็นหน่วยบ่ ทุเรียนหมอนทอง นี่ ปลูกแบบธรรมชาติเน้นๆ